สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะมาอัปเดตบอสนกพี่น้องเห็นบอสนกเล่าไปเฮ็ดเก็บเห็ดโอ้ยเหลียใจหลายหลายพี่น้องไปเก็บเห็ดละโงกพะนะโอ้ย เห็นแล้วก็อยากไปเก็บคือจังบอสนกเออช่วงนี้นะครับบอสนกกันนากะเริ่มที่สิเปิดออกได้ตามปกติแล้วแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเห็นเขาคงแล้วล่ะความรอความใสความเด็กของบอสนกนะครับโอ้ยเห็นแล้วสะออนสะออนเป็นไดพี่น้องคักบ่คักบ่เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับบอสนกนี่เพิ่น ไปเก็บเห็ดสิเป็นแบบใดนะครับเบิ่งใส่ชุดเก็บเห็ดพ่อปานสิไปย่างห่างพี่น้อง
เนื้อเมืองดอกจานบานสีแดงแดง
ดอกจานไม่สีแดง อันดอกก็ดอกจานเนี่ยละโงก คุณ
นี่ตีเห็นละโงกแย่อ่อย
อือ
ข้อยเคยเห็นแต่แต่ตอนมันแปรรูปนะ
แบบไหนที่ถวยแล้ว
อืม
<laughs> เย่ไปเก็บไปกินสุเทียการนี่ล่ะนี่ล่ะมัน
สะพอไปเก็บเห็ดดีเนาะฮะมึงเอ้ย
เป็นหยัง
รู้แล้วบาง
เป็นหยัง
คุณดูเฉพาะดอกทั้งคุณ
<laughs> มันได้กำเดียวนี่แหละ
สะพอสะพอผมมาเก็บดีเนาะ
เออ
ขอถามอีหลีเนี่ยเถอะ
เป็นหยัง
เจ้าคืออยากนั่งเห็ดจะเสียไหม
<laughs> ได้จับบายบายก็เอา
ตี
<laughs> ถ้าได้จับได้บายก็ง่ามเลย
เอาคือลมแล้วนี่
อืมก็ติดตาม
พี่น้องครับนี่คือ เห็ดละโงกนะครับ
แล้วงคือยัง
ภาษากลางก็ ละโงก
<laughs> มันก็อันเก่าอยู่นั่นแหม่
ฮะ
อันเก่าอยู่
กายเก้าน่ะล่ะ อ่านี่คือเห็ดละโงกอยู่อ่าป่าสวนยางหน้านะครับผมของพี่พร
พี่ปอนเพิ่มซับฟาร์ม
พี่พรพี่พร
อืม
เพิ่มทรัพย์ฟาร์ม
อืม
นะครับผม วันนี้ก็เลยมีโอกาสนะครับเดินมานะครับเคยเห็นแต่สาวอ่อยกับมาล่ำบ่อยมาถ่ายคลิป
อืม
บ้าวไอ้มาล่ำบ่อยเห็นเห็นละโงกกี่เด้งตื่นตอนตื่นขวง คือจะคนบ่เคยเห็นเห็ดนี่ไหม
จะ บ่เห็นละตีร่างกายไทย
ป้าดอกซาเบียงามมาเมืองนั่นแหละครับ มัน
เย็บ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 
เอาหรอมันคือว่าไปเกิดน้ำมูน้ำพวกมาเกิดอย่างนี้นี่ เขาคือว่ามันเกิดน้ำต้นอย่างหน้ามันคือว่าเกิดน้ำจังสี่บ่นี่
เออมันก็สิเสียเฮ็ดบระบายไปหมดต้น
โอ้เสื้อเงี้ยระบาย
แมน
ระบายมันคือระบายคืออัน เงี้ยตั้มน้ำหนี
ถ้าเกิด ก็สิกระจายออกไปหมดต้น
ที่
อืม
ป้าพี่น้อง
อืม
นี่บ่แม่นเขาสิไปเห็นน้ำโขงน้ำปลาไงเรื่องสิ
บอเดอร์บอเดอร์ขัดพ่อหมู่หนึ่งดีใจฮักจะเด้อ
อืม เห็นบ่
อือ
อันนี้อันนี้เป็นหัวหน้าแก๊ง
อืม
มีเพื่อนสาวมันนี่ซึ่งอยู่ข้างๆลูกน้อง
อืม ลูกน้อง อันนี้เดบาน
ฮะ
นี่เดบาน
เอ้ามาตะเกิด
เฮ้
เออนี่แหละเขาว่าเห็ดสด เห็ดสดสด
อืม สดเลยแหละ
เอาเราอันไอสอบถามเนี่ย
เอา มาตั้งไหน
ซุปดอกบานๆมันเป็นอะไรกินได้บ่นี่
ดอกบานๆกินได้ตอนพี่พ่อนนี่เอาไปเฮ็ดเสื้อ
ฮะ ที่
แมน
บ่ว่าแกงกับเก็บไปน้ำกันรวด
นั่นเด็กเห็นปะ
อ๋อครับ
เอาเอาเก็บแม่นะมามาเมืองพระเอกเก็บเห็ดมันก็ดูเก็บได้ไหน
โอ้เคยว่าเปลี่ยนแล้ว
เอาเก็บเห็ดมันก็ดู
บาดมาบานเข้าแค่นี้
หืมฮะ
อ่ะอ่ะต่อแต่ขาหลดหลามันจังนั่นบ่ล้างยาก
เออ
อืม
เอาแม่เก็บมันก็นะ
เฮ็ดหาหาใช่
เออเก็บมันดู
เนี่ยวิธีเก็บเห็ดเนี่ยมึงเอ้ยน้ำกูมาขัดแถบันอยู่เฮียนกันสิแล้ว มาแต่เฮียนบุนี่พี่น้องมาแต่บันคอบุนี่นี่
<laughs> มันนำมาสิ
เมีย
ป้า จากปีนี่ค่ะพี่พ่อน อู้ ลาเสียได้บ้องสิ
เก้าปีสิ
แมน
เอาไปสองปีไหม
เว้ยปีหนึ่ง
เอามาขึ้นยากเสียมันสิง่ายมันสิง่ายบ่ล่ะสัน
<laughs>
ปลูกก็ได้โลกรถสีใหญ่ โลกเลยบ่ หาขาติ
มาแม่พี่พ่อนมาแม่มาบอกเราเก็บหน่อย
แล้วเลยเอา
จริงๆ
อืมนั่นเด้
จริงๆคันแม่นอันนี้ขามันกะกินได้อยู่น้องนกแต่ว่า
อืม
นะ
เออแล้วแต่ <laughs> แล้วแต่เฮาคือคัน
น้อยบ้านกินตอนนี้
แต่ว่าจริงๆเห็ดเพิ่มซ้ำนี่ขาก็ได้หมดเนาะน้องออยเนาะเพราะว่าเห็ดเราจะล้างง่ายมากเลย
จ้าแซ่บ
หมายถึงขามันก็กินได้
ใช่ค่ะ เพราะว่าเห็ดเฮามันสิล้างง่าย
อืมเห็ด
มันสิบ่ค่อยคือเห็ดอันปลา
อืม
เนาะน้องออยเนาะ
จ้า
มันสีเกี้ยงมันเข้าไป
มันจะสะอาดกว่ากันแน่นล้างง่ายกว่าใ
จ้า
เห็ด
ส่เกลือเล็กน้อยก็ล้างได้แล้วบานซ้ำนี่ยังแกงได้บานซ้ำนี่ยังแกงได้แต่ว่าบานนี้สั่นเขาปล่อยเลยปล่อยให้น้องเป็นเชื้อ
อืม ครับ
เอาแม่น้อยเก็บเอาแม่ละถ้ามันพ่อพ่อแกงเอาก็เอาให้มันพ่อ
สิพ่อบ่น้องสามันอู้เอา
เออ
อืมวาสนาบ่ท่านดอกตูมดอก
เป็นหยัง
โอ้ยเนาะ ดอกตูมพวกเขาเก็บเอาหมดเหรอ
พี่น้อง ข่อยพาลูกผู้จอมาให้ยุ่งจอ
นี่เหรอไล่นะครับมือนี่โอ้นี่ครับมันกำลังตุกบุติปีคืนนี้
นี่เนี่ย เอาขึ้นเอาไปนี่เอาไป
เอาไปจังไดมันน้อยๆนึงแหมให้มันมีอนาคตที่สวยงามได้ไปยัง
ไอ้ นี่นี่นี่ บอบอมันไม่ได้สวยงามดอกค่ะมันค่ะมันฉันเห็นแล้วจะไม่ได้สวยงามดอก
มัน มันสวยงามในซ้ำนี้
คันเห็นฉันเห็นแล้วมันไม่ได้สวยงามต่อไปอีกแล้ว
เห็นบ่
แมน
พี่น้องเอ้ยนี่ล่ะตัวทำลายเห็ด
เอาหมดแล้วปะค่ะ
เกลาตัน
อุ้ยดอกคุณ
ใส่ล่ะ
แม่แต่แม่คุณคุณ
ใส่อะ
คุณอย่าเห็นแล้ว
ใส่
คุณอย่า
เอามาตาดีแท้
อีหลี
ใส่
มาเฮ็ดงานอีกแล้วตามเพื่อนเราได้เฮ็ดไหมดิ
โอ้ มันก็สิบ่หักบ่พังไงไปนั่นดอกเว้ย
และนี่คือบรรยากาศการเก็บเห็ดของบอสนกสวนนี้ในโซเชียลพี่น้องคงสิเห็นคงสิฮู้จักนะครับนี่แหละต้น ยางนาแล้วก็มีเสื้อเห็ดนะครับไว้เก็บเห็ดละโงกที่เดี๋ยวนี้กำลังเป็นกระแสกันหลายเลยผู้ใดมีทีมีทางหลายๆนี่ควรที่สิปลูกไว้ ต้นก็ขายได้ในอนาคตทางหน้าแล้วก็ที่สำคัญนั่นก็คือได้มีเห็ดกินนำเด้พี่น้องโอ้ยอยากไปเก็บเด้อยากไปเก็บเด้ นะครับ หลังจากบอสนกนะครับที่เก็บเห็ดเรียบร้อยแล้วบอสนกสิพาไปเบิ่งอันนึงพี่น้องพาไปเบิ่งชุดที่เป็นกระแสที่บอสนกโพสต์ออกมานี่หลายคนกดไลค์กดแชร์ถืออกถือใจครับงามคักอีหลีเพราะว่า บอสนกนี่ลงทุนเต็มที่เลยสำหรับฤดูกาลหน้านะครับไปเบิ่งไปเบิ่งว่าบอสนกพาไปเบิ่งชุดนี่งามส่ำใด
ห้าสิบชุดตาแตกบนเวทีหมอลำเสียงวิหคปีที่หาแน่นอน เพราะว่า งานนี้เราจัดใหญ่จัดเต็มครับ อยากให้แบบว่าแน่นเวทีเลยนะครับ อันนี้คือโครงนะครับผม
บอสคะ
ครับ
ฮู้เรื่องไปคะนี่
คุณเรื่องอีหยังครับคุณเรื่องเป็นยัง
อันคู่เบลเพิ่นสร้างเพิ่มอีกแล้วค่ะนี่
ฮะ
จากเดิมหาสิบตัวมันปะคะเพิ่มเป็นอีกหาสิบเป็นร้อยตัวแล้วค่ะ
ฮะ
แม่นค่ะเป็นร้อยตัวนะคะเต็มเวทีเลยค่ะชุดนี้ค่ะ
เอา
บอมแมน
ค่ะ
คือห้าสิบตัวนี่คือเต็มเวทีแล้วนะ
เอาเพิ่มอีกค่ะเพิ่มอีกห้าสิบเป็นหนึ่งร้อยค่ะ
เพิ่มอีกห้าสิบ
แม่นค่ะ บอสขึ้นเงียบ
เอา เราถาม
บอสโอเคบอสคะนี่
เราถามเจ้าไปนี่
มันมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าเลขา
ไม่ค่ะอนุมัติเลยค่ะ จะสั่งของแล้วค่ะ
ตอนนี้รออะไร
รอสั่งของค่ะเพราะอนุมัติครูเบลบอกว่าสั่งเพิ่มเลยรอบอสอนุมัติค่ะ ที่สั่งของนะคะนี่ บอสโอเคบอสคะ
ขาอ่อน ขาอ่อนเลยติบันนี่ โอ้ยบอลลูน
บอสโอเคบอสคะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว คือกระบะหัวแล้วก็ชุด
ค่ะ
มันตกไปหมื่นกว่าบาทต่อ ต่อตัว
ใช่ค่ะ
ปะ
สูเอาแม่สู
ไม่ใช่แต่กระบะนะพี่นกเราต้องซื้อขนลายเพิ่มอีกนะ
ใช่ค่ะ
คนลายอีกกี่เส้น
ไม่ใช่แต่กระบะนะ
อีกกี่เส้นครับ
ขนลายเส้นหนึ่งอยู่นี่มันตกประมาณ ห้าสิบกว่า ตอนนี้เรามีอยู่พันห้าเขาสิไปลงอีกพันหาหรือสองพันบุติกันสิพ่อ
สองพันสี่แสน
แม่นค่ะ พี่เสียนี่คือขันต่ำเลยค่ะนี่
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
บอสใจเย็น
อีหลีเตรียมว่าแกล้งผมมั้นี่
บอแกล้งค่ะ confirm เลยเดี๋ยวนี่หน้าเฟซเลยทันที
เอาเอาเอาปีบคู่ละคางวะเด็กสิ
โอ้ เขาบอกเมื่อยข่อยเมื่อยแท้
ป๊าด
บอสว่าเป็นยังดอกเดี๋ยวเขาก็ได้ขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่น้อง หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งล้านห้า
ยิ้มเดียวได้นี่
เพราะว่าขนไล่มันเสียละสองร้อย
เมียนค่ะ
เมนตัวนี้คนลายแพงมาก
คือหัวทุกหัวต้องเป็นขนลายหมดเลย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ปีกก็ต้องขนลายเหมือนกันด้วย
ปีกเอาขนลายแค่ข้างหน้าก็พอ
อ๋อ
โอ
เอาสิบตัวเอาสิบตัวเนาะสาบอสเอาสิบตัวเนาะ
้ยเนาะ กะสิมาเสื้อไผ่ไข่โพด
เอาสิบตัวก็พอเนาะ
เดี๋ยวห้องก็ได้ขึ้น
เอาสิบตัวก็ได้บอส
ไล่อีกจักสองสามสดก็ได้ขึ้นแล้ว
สีแดงขึ้นจะได้อะไรสนเหรียญที่เมื่อกี้บาทนึง โอ้ยไม่ไงเบลเจ้ากลับมาปวดเหรียญมนุษย์มาหน้าโคตรแท้
งามบ่พี่น้องงามเด้ชุดนี้นะครับ ถือว่าสวยนะครับ โอ้วิจิตรการตารายละเอียดนี่เยอะ โอ้ขึ้นไปถึงห้านถึงเวทีถือแสงสีเสียงแน่นี่คงสิสุดยอดเบิ่งงาม เอาพี่น้องแฟนคลับหมอลำเสียงวิหคนะครับ รอชมรอติดตามได้เห็นได้ชม อย่างแน่นอนนะครับสำหรับฤดูกาลหน้าบอสนกบอสนุกจัดหนักจัดเต็มนะครับ